นี้เรามาถึงกันที่ท่าอากาศยานเอ่ออุดรธานีแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้มันอยู่ประมาณตอนช่วงเที่ยงอะนะ
Because there are so many things that I left unsaid.
สี่ร้อย
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ตอนนี้เรากันอยู่กันที่สนามบินอุดรธานีนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไป พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ หรือเป็นมรดกโลกแห่งหนึ่งของบ้านเรานะครับ ครับก็ต้องขอแสดงความผิดหวังนิดหน่อยนะครับสำหรับบ้านเชียงครับเพิ่งมาทราบทีหลังว่าปิดตอนสี่โมงเย็นเปลี่ยนแผนนิดนึงครับ ก็เลยว่าจะไปตัวเมืองหนองคายแทนนะครับ ก็ไปสักการะพระใสครับผม ที่วัดโพชัยนะครับ จังหวัดหนองคาย See you
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดโพชัยแล้วนะครับผมใครๆผ่านมาที่วัดโพชัยนะครับ จังหวัดหนองคายก็มาไหว้แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้นะครับ
My heart rages around like an ocean in my head.
อันนี้เดี๋ยวเรามีเพื่อนอีกสามคนนะครับ
เราจะไปตูต่อกันที่ลานวัฒนธรรมนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ใกล้ๆกันนี่เองครับ
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams.
เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ The Eight Hotel ครับผมอยู่ใจกลางตัวเมืองนะครับผมก็ในซอยก็มีสถานที่เที่ยวแบบครบครันนะฮะเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินก่อนครับ ปิดดิ